สวัสดีครับ ผมนายกลินบุญแสงดีนะครับ รหัสนักศึกษา หก ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก ครับ ทุกคนรู้หรือไม่ครับว่า ชาติไทยของเราได้สูญเสียความเป็นเอกราช ตั้งแต่รัชสมัยของสมเด็จพระธรรม ราชาธิราชนะครับผม การเสียเอกราชเป็นการเสียเอกราชครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา ก็คือการเสียกรุงศรีอยุธยานะครับ ทำให้เราต้องย้ายราชธานีใหม่ หรือว่าเมืองหลวงมาเป็นกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร และปัจจุบันเป็นกรุงเทพมหานคร และใครกระลาดที่สามารถกอบกู้ชาติกอบกู้แผ่นดินให้กลับมาสู่คนไทยได้อีกครั้ง ท่านก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ มีคุณูปการหลายอย่างครับ ท่านเป็นทั้งนักรบผู้เก่งกาจทั้งด้านทางบกและทางน้ำ เป็น กษัตริย์ที่เก่งด้านการปกครอง นะครับผม ท่านได้ตีฝ่าวงล้อมออกจากกรุงศรีอยุธยานะครับ ซึ่งตอนนั้นพม่าได้ล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ รอบทิศทั้งแปดทิศนะครับผม ซึ่งในสมัยก่อนการตีฝ่าวงล้อมออกมานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับทุกคน การรวบรวมไพร่พลของท่านนะครับ ท่านได้รวบรวมพลทหารในสังกัดของท่านครับ ได้ตั้งห้าร้อยคนครับ ตีฝ่าวงล้อมออกมาทางทิศตะวันออกของประเทศไทยนะครับ ท่านตีลงมาตั้งแต่เมืองชลบุรี ระยอง จันทร์ และก็ตากนะครับผม พอตีเมืองครบแล้ว ท่านได้รวบรวมไพร่พล ได้ ห้าพัน คน อาศัยอยู่ที่จันทบุรี และต่อเรือสำเภาหนึ่งร้อยลำ รวบรวมคนได้ ห้าพัน คน เดินทางมา ก่อกู้กรุงศรีนะครับ แต่ก่อนที่จะถึงกรุงศรีอยุธยาต้องผ่านด่านของ กรุงธนบุรีก่อน ซึ่งตอนนั้นพม่าได้ยึดเอาไว้นะครับผม พอถึงกรุงธนบุรีท่านได้ ตีเมืองเอาธนบุรี แล้วก็ตี เมือง อยุธยาที่พม่าได้ยึด และสามารถกอบกู้เอกราชได้ครับ และท่านได้สถาปนา กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรนะครับ เป็น เมืองหลวงแห่งใหม่ของสยามของประเทศเรานะครับผม ท่านได้มีคุณูปการหลายอย่างครับ แม้กระทั่งท่านได้กอบกู้แล้ว แต่ท่านก็ต้องรักษาไว้ ท่านได้สู้กับศัตรูมากมายเลยครับ แม้แม้กระทั่งการ เรื่องเศรษฐกิจต่างๆ การค้าขายต่างๆในยุคสมัยนั้น การฟื้นฟูตั้งแต่แรกๆ ท่านสามารถ บัญชาการปกครองได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ เป็นกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติ ประเทศไทยของเราครับ ขอบคุณมากครับ